สวัสดีค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการธนาวิลเลจวงแหวน-ปิ่นเกล้าจากบริษัทธนาสิริจำกัดค่ะสำหรับที่ตั้งของตัวโครงการนี้จะอยู่ในซอยสำเร็จพัฒนาหรือว่าทางหลวงชนบทหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง การเดินทางของตัวโครงการนี้เชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักได้หลากหลายเส้นทางนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนพุทธมณฑลสายสาม ถนนบรมราชชนนี ถนนศาลายา และถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งตัวถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยเราสามารถเลือกเข้าออกได้ถึง สาม เส้นทางด้วยกันนะคะคือจากซอยสำเร็จพัฒนา ซอยอัจฉริยะพัฒนา และซอยบางม่วงบางคูลัดค่ะ ทางด่วนที่อยู่ใกล้โครงการจะมีทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก หรือว่าทางพิเศษประจิมรัถยา ห่างจากโครงการไปประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ เส้นทางนี้สามารถใช้วิ่งเข้าสู่โซนบางซื่อจตุจักรได้อย่างรวดเร็ว หรือจะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนศรีรัชเพื่อวิ่งเข้าสู่โซน ซี บี ดี อย่างสาทรสีลมก็สะดวกค่ะ และยังเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายหลายโซนมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนกาญจนาภิเษกเอง โซนราชพฤกษ์ โซนบางใหญ่ โซนพุทธมณฑล โซนศาลายา ที่อยู่ใกล้โครงการเนี่ยก็จะมีโลตัสบางใหญ่ เซ็นทรัลเวสเกต อิเกียบางใหญ่ เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ และเดอะคริสตัลเอสบีราชพฤกษ์นะคะ รวมไปถึงสถานศึกษาและโรงพยาบาลชื่อดังเนี่ยก็อยู่ใกล้โครงการหลายแห่งเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเดลล่าพระรามห้า มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา และโรงพยาบาลบางใหญ่ค่ะ โดยรูปแบบของโครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการบ้านแฝดสองชั้น จุดเด่นของที่นี่คืองานก่อสร้างจะใช้เป็นระบบ conventional หรือว่าก่ออิฐฉาบปูนและใช้เป็นอิฐมวลเบา รวมไปถึงมีการออกแบบให้บ้านแฝดได้บรรยากาศการอยู่อาศัยเหมือนบ้านเดี่ยว เพราะว่าผนังของสองหลังเนี่ยจะไม่อยู่ติดกันนั่นเองค่ะ โดยทั้งโครงการเนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ ยูนิต พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ สิบแปด ไร่ครึ่งนะคะ มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางทั้งอาคารคลับเฮาส์และพื้นที่สวนหย่อมค่ะซึ่งแบบบ้านของโครงการนี้นะคะเขาจะออกแบบภายใต้สไตล์ที่เรียกว่า Modern Crafts มีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบบ้านด้วยกัน ที่ดินบ้านเริ่มต้นที่ สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สามถึงสี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ทั้งหมด สอง คัน และบ้านทุกหลังจะมาพร้อมระบบที่รองรับการติดตั้ง อี วี Charger มาให้ด้วยค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ สี่จุดหกเก้า ล้านบาท บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปด้านในโครงการ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ ตัว main gate ของโครงการนี้นะคะ จะดีไซน์ออกมาเป็น gate เปิดโล่งค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะใช้ระบบรักษาความปลอดภัยเป็นตัวรั้วกั้นไม้กระดก และจะมีรั้วรางเลื่อนอัตโนมัติไว้ปิดตอนกลางคืนนะคะสำหรับลูกบ้านเนี่ยสามารถขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลยโดยใช้ระบบ Easy Pass ส่วน Visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นก็จะมีพี่ๆรปภคอยรักษาความปลอดภัยให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี ติดให้บริเวณทางเข้าและทางออกบริเวณ main gate ค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับวงเวียนเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ร่มเงาค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีการเตรียมเป็นพื้นที่สวนหย่อมมาให้นะคะ ซึ่งภายในสวนก็จะมีการจัดฟังก์ชันต่างๆมาให้ ไม่ว่าจะเป็น pavilion สำหรับนั่งพักผ่อน พื้นที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง มีโรงอุปกรณ์มาให้ครบเลยค่ะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆ ซึ่งตัวนี้เขาจะปูพื้นยาง อี พี ดี เอ็ม มาให้ด้วย เป็นพื้นยางกันกระแทก ลดการบาดเจ็บหากเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางหลักอีกจุดหนึ่งของตัวโครงการนี้นะคะก็จะเป็นอาคารคลับเฮาส์สองชั้นตรงนี้ค่ะ ซึ่งดีไซน์ของตัวอาคารคลับเฮาส์เขาจะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะที่มีการใช้โทนสีสดใสผสมผสานกับโทนสีพื้นให้ตัวอาคารดูมีความสนุกมากยิ่งขึ้น การเข้าใช้งานตัวอาคารก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นบันไดสำหรับคนทั่วไป แล้วก็ส่วนที่เป็น ramp เตรียมมาให้สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็รถเข็นเด็กค่ะ ฟังก์ชันส่วนแรกภายในตัวอาคารคลับเฮาส์จะเป็นห้อง Co-working Space ค่ะ ซึ่งพื้นที่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันจะยังคงเป็นสำนักงานขาย แต่ในอนาคตก็จะถูกโอนให้เป็นพื้นที่การใช้งานของลูกบ้าน ส่วนโซนด้านในก็จะเป็นห้องนิติบุคคล แล้วก็มีมุม kids zone สำหรับเด็กเล็กๆ จัดไว้ให้ใช้งานด้วยค่ะ อีกฝั่งของตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ พาเชื่อมมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำโซน outdoor ค่ะ ซึ่งสระที่นี่จะใช้เป็นสระระบบเกลือ แล้วก็เป็นสระระบบน้ำล้นนะคะ โดยขนาดสระจะมีขนาดกลางๆ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็นพื้นที่สำหรับมาว่ายน้ำผ่อนคลาย โดยเขาจะมีการแยกสระเด็กไว้ให้เพื่อความปลอดภัยนะคะ เป็นสระน้ำตื้นที่มีขนาดที่ประมาณลึก ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ข้างสระก็จะจัดเป็น pool terrace มีการวาง sunbed มาให้ สอง ตัว ตรงนี้เป็นโซนในร่ม ก็สามารถมานอนเล่นพักผ่อนกันได้นอกจากนั้นพื้นที่ข้างสระก็จะมีการเตรียมฟังก์ชันของห้องน้ำไว้ให้แยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีห้องอาบน้ำและล็อกเกอร์ไว้ให้ใช้งานด้วยค่ะ ส่วนฟังก์ชันบนชั้น สอง ของอาคารคลับเฮาส์นะคะ ขึ้นมาโซนแรกจะเป็นพื้นที่ semi outdoor เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่ลูกบ้านสามารถมานั่งทำกิจกรรมได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะมานั่งทำงาน หรือนั่งประชุมกันเป็นพื้นที่บริเวณนี้ก็ได้นะคะ ชิลๆเลยเป็นพื้นที่เปิดโล่ง เอาไหนอากาศดีๆก็มานั่งเล่นกันได้ค่ะส่วนที่อยู่ติดกันข้างหลังตรงนี้นะคะ เป็นห้องฟิตเนส ซึ่งเขาจะมีการดีไซน์ตัวห้องให้มีความโปร่งโล่งเลยด้วยช่องแสงรอบห้องค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ cardio มีลู่วิ่ง elliptical และจักรยานไฟฟ้า ส่วนการ weight training จะมีเป็นตัวดัมเบลมาให้พร้อมเบาะออกกำลังกาย แล้วก็มีเป็นตัว multi machine มาให้อีกหนึ่งเครื่องค่ะ ที่นี่จะมีบ้านทั้งหมด สาม แบบ คือแบบบ้านดอลลาน่า พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านไวเล่ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้าจุดสี่ ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ และแบบบ้านเลวี่ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการนั่นก็คือแบบบ้านเลวี่นั่นเอง หลังนี้จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตารางวาค่ะ ซึ่งการออกแบบภายนอกของตัวบ้านที่นี่นะคะ จะเป็นสไตล์โมเดิร์นที่มีกลิ่นอายของความเป็นนอร์ดิก นั่นก็คือใช้หลังคาที่เป็นทรงจั่วนะคะ แล้วก็หน้าตาของตัวบ้านจะมีความเป็นเรขาคณิตนั่นเองค่ะ ส่วนโครงสร้างของตัวบ้านที่นี่จะใช้เป็นระบบ conventional หรือว่าก่ออิฐฉาบปูน โดยจะใช้เป็นอิฐมวลเบา ข้อดีของงานก่อสร้างแบบนี้นะคะ คือเราสามารถที่จะทุบเจาะต่อเติมภายหลังได้นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บ้านที่นี่ยังเป็นบ้านแฝดที่มีการดีไซน์เป็นพิเศษให้บ้านสองหลังไม่มีผนังติดกันค่ะ คือจะเป็นพื้นที่เหมือนลานซักล้างเล็กๆนะคะ เป็นให้เราสามารถเดินเล่นรอบบ้านได้ด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ ส่วนหน้าบ้านมาตรฐานนะคะ ก็จะมีการติดตั้งเป็นประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนสีดำมาให้ที่สามารถเปิดได้เต็มหน้ากว้างบริเวณที่จอดรถ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์มาให้ เช่น กล่องจดหมาย เลขที่บ้าน กริ่งหน้าบ้าน พร้อมช่องทิ้งขยะและเก็บขยะบริเวณรั้วบ้าน ทำให้ภาพรวมของโครงการดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ เข้ามาด้านในพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ โซนแรกจะเป็นที่จอดรถได้ สอง คันค่ะ โดยโครงสร้างที่จอดรถตรงนี้จะเป็น slab on ground นะคะ โดยจะเทเป็นโครงสร้างแยกออกจากตัวบ้าน เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดว่าพื้นมีการเซ็ตตัวมากขึ้น ก็จะไม่มีรอย crack ระหว่างที่จอดรถแล้วก็ตัวบ้านนั่นเองค่ะ สำหรับบริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะมีการเตรียม junction มาให้รองรับการติดตั้งตัว อี วี Charger ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าตัวนี้ก็สามารถรองรับการติดตั้งได้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่จอดรถนะคะ ก็จะมีการเตรียมเป็นห้องเก็บของมาให้ ตัวนี้จะใช้เป็นพื้นที่ใต้บันไดด้านในจุของได้เยอะพอสมควร ส่วนด้านข้างบ้านตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินเชื่อมไปยังลานซักล้างข้างบ้านได้ ยาวไปจนถึงลานซักล้างหลังบ้านค่ะ จากที่จอดรถนะคะ พามาบริเวณทางเข้าหลักหน้าบ้าน ตัวนี้เขาจะยกเฉลียงขึ้นมาหนึ่ง step ค่ะ ปูกระเบื้องเซรามิกไว้ให้แล้วเรียบร้อย สำหรับประตูของตัวบ้านเนี่ยเขาจะใช้เป็นบานสวิงบานทึบนะคะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับตัวบ้าน ส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่ที่ทำให้ด้านในตัวบ้านดูโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น โดยตัวบริเวณเฉลียงตรงนี้เขาจะมีชายคาคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะวางเป็นพวกชั้นวางรองเท้าเล็กๆได้ค่ะ ด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงเข้าไปดูกันค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ พื้นที่โซนแรกจะเป็นโซน living area ค่ะ โดยในโซนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดวางโซฟาขนาดประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งได้เลยนะคะ พร้อมชุดโต๊ะรับแขกและชั้นวางทีวี ซึ่งการออกแบบพื้นที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นลักษณะของ Open Plan นะคะ คือจะเปิดตั้งแต่ในส่วนของห้องนั่งเล่น ยาวไปจนถึงส่วนของห้องทานอาหารเลยค่ะ และที่นี่เขาจะให้ฝ้าเพดานมาตรฐานอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะคะ ก็มีความสูงโปร่งสบายเลยทีเดียว ส่วนพื้นจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมมาให้เป็นมาตรฐานค่ะนอกจากโครงสร้างของตัวบ้านที่เขาเน้นแล้วเนี่ยนะคะ ในตัวบ้านเองยังเน้นเรื่องของช่องแสงขนาดใหญ่ด้วย อย่างบริเวณห้องนั่งเล่นเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นตรงที่ได้หน้าต่างขนาดใหญ่ และมีการดีไซน์ออกมาเป็นกระจกแบบเข้ามุม จะช่วยเปิดมุมมองให้ดูกว้างขึ้นนะคะ จากในตัวบ้าน แล้วก็ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาให้ห้องดูสว่างมากขึ้นด้วยค่ะ เชื่อมต่อจากห้องนั่งเล่นมานะคะที่พาเข้ามาดูห้องทานอาหารค่ะสำหรับพื้นที่ในโซนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางโต๊ะขนาดประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งได้เลย และการระบายอากาศบริเวณห้องทานอาหารก็จะมีทั้งประตูทางฝั่งข้างบ้าน แล้วก็ฝั่งหลังบ้านตรงนี้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขาเปิดให้เป็นพื้นที่โล่งกว้างนะคะสำหรับบ้านไหนที่ไม่ได้ทำอาหารแบบจริงจังมากนะก็อาจจะทำเป็นส่วนแพนทรีแบบนี้ ไว้เตรียมอาหารเบาๆก็ได้เท่านี้ก็มองว่าเพียงพอแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครทำอาหารแบบจริงจังอยากจะได้ครัวไทยนะคะเดี๋ยวกิฟพาไปดูไอเดียการตกแต่งด้านหลังบ้านค่ะ สำหรับพื้นที่บริเวณหลังบ้านนี่นะคะคุณผู้ชมของจริงจะเป็นลานซักล้างค่ะ ซึ่งทางโครงการจะเตรียมโครงสร้างเป็นคานยื่นออกมาจากตัวบ้านไว้ให้ แล้วก็ปูพื้นกระเบื้องเซรามิกไว้ให้เรียบร้อย ใครอยากทำเป็นครัวไทยก็สามารถต่อเติมเพิ่มได้ค่ะ ซึ่งความลึกมาตรฐานบริเวณลานซักล้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ แต่ว่าขนาดของที่ดินเนี่ยจะแตกต่างกันไป อันนี้ต้องไปดูในบ้านแต่ละแปลงนะคะ นอกจากครัวไทยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งพื้นที่บางส่วนให้เป็นห้องซักรีดหรือว่าห้อง laundry เพิ่มได้ด้วยค่ะ สำหรับอีกฟังก์ชันบนชั้นหนึ่งที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องนอนชั้นล่างนั่นเองนะคะ ห้องนี้กั้นมาให้เป็นสัดส่วนเลยสำหรับห้องนี้ถ้าใครมีผู้สูงอายุเป็นสมาชิกในบ้านก็เหมาะที่จะให้เป็นห้องนอนค่ะ เพราะว่าก็จะสะดวกกว่าเดินขึ้นลงบนชั้นสอง การจัดในห้องเนี่ยก็สามารถวางเตียงประมาณเตียงเดียวพร้อมตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ ขนาดประมาณในบ้านตัวอย่างเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทำเป็นห้องนอนก็สามารถที่จะปรับเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องอ่านหนังสือแทนก็ได้เช่นกันค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ชั้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่เขาเตรียมมาให้ค่ะ ซึ่งขนาดของห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็จะมีการเตรียมฟังก์ชันของห้องอาบน้ำมาให้แล้วเรียบร้อย เพื่อที่จะรองรับการปรับห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างให้เป็นห้องนอน หรือไว้ให้สมาชิกในบ้านสลับกันลงมาอาบน้ำก็ได้ค่ะ โดยสุขภัณฑ์หลักๆที่เขาใช้จะใช้ของโมเกนและคอตโต้นั่นเองนะคะ ที่จะมีติดตั้งมาให้จะมีอ่างล้างมือไซส์กลางพร้อมที่เก็บของใต้อ่างและกระจกเงาบานใหญ่โถสุขภัณฑ์ให้มาเป็นแบบ double flush ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระและที่วางกระดาษชำระนะคะ ส่วนโซนอาบน้ำจะมีกั้นผนังยื่นออกมาบางส่วน เพื่อแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ ตรงนี้เราสามารถที่จะติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มเติมเองได้ค่ะ ส่วนด้านในห้องอาบน้ำก็จะมีการติดตั้งเป็นฝักบัวแบบ pan shower มาให้พร้อมรองรับการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อย ในบ้านมาตรฐานนะคะเขาจะมีการติดตั้งช่องแสงมาให้ในห้องน้ำทุกห้องอีกด้วยค่ะ สำหรับตัวโครงสร้างบันไดที่นี่นะคะจะใช้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กลูกนอนจะปูด้วยไม้ยางพาราประสานสีอ่อนค่ะ ซึ่งตัวบริเวณโถงบันไดด้านบนเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ด้วย ซึ่งจะมีบานกระทุ้งที่เราสามารถเปิดระบายอากาศได้ ชั้นสองจะเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ ข้อดีของการที่เขาใช้โครงสร้างบันไดเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนี่คือเวลาที่เราเดินขึ้นลงก็จะไม่มีเสียงดังปึงตังนั่นเองนะคะ พอเราขึ้นมาบนชั้นสอง วัสดุปูพื้นจะเปลี่ยนเป็น เอส พี ซี ลายไม้ให้ความรู้สึกที่มีความ cozy มากยิ่งขึ้น ฟังก์ชันแรกที่อยากพามาดูก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เพราะว่าเขาจะดีไซน์ออกมาพิเศษหน่อย คือจะมีการแยกพื้นที่ออกมาอย่างชัดเจนเลย โซนด้านนอกจะเป็นอ่างล้างมือ ตรงนี้สมาชิกในบ้านสามารถมาล้างหน้าแปรงฟันพร้อมๆกันได้เลย ส่วนใครที่ต้องการเข้าห้องน้ำอาบน้ำนะคะ ก็จะมีการแบ่งมาให้ที่โซนด้านในค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะมีการติดตั้งเป็นโถสุขภัณฑ์มาให้ แล้วก็แยกโซนอาบน้ำมาให้ด้วย ตรงนี้ก็มีผนังยื่นออกมาบางส่วน เราก็สามารถติดตั้งเป็นฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มได้เช่นกันนะคะ ด้านในก็มีฝักบัวเดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมกับหน้าต่างสำหรับระบายอากาศเป็นบานกระทุ้งกระจกฝ้าอีกหนึ่งบานค่ะ พามาดูฟังก์ชันห้องนอนห้องแรกค่ะ ห้องนี้คือห้อง Master Bedroom นั่นเอง ตัวห้องจะวางไว้ทางฝั่งหน้าบ้าน และจะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่สุดของตัวบ้านเลยนะคะสำหรับห้องนี้เราสามารถจัดแบ่งเป็นพื้นที่พักผ่อนวางเตียงขนาดใหญ่สุดถึง King Size ได้เลย ส่วนปลายเตียงใครชอบดูทีวีก็แนะนำให้ติดเป็นทีวีแบบแขวนนะคะ ตรงนี้จะได้มีระยะเหลือที่กำลังสบายๆพอเดินผ่านได้ค่ะและมีพื้นที่ฝั่งหนึ่งนะคะที่เราสามารถจะปรับเป็น Walk-in Closet แบบจริงจังได้เลย ก็สามารถที่จะ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แล้วก็มีพื้นที่ให้เราทำโต๊ะเครื่องแป้งไซส์ใหญ่ได้ด้วย จุดเด่นของตัวห้องนี้อีกอย่างหนึ่งคือเขามีช่องแสงขนาดใหญ่รอบห้องเลยค่ะ อย่างทางฝั่งหน้าบ้านก็ให้มาถึง สาม บานด้วยกัน สอง บานจะอยู่บริเวณฝั่งพักผ่อนนะคะ แล้วอีกบานหนึ่งจะอยู่ในพื้นที่ Walk-in Closet ตรงนี้จะทำให้เราแต่งหน้าแต่งตัวได้ง่ายขึ้นและห้อง Master Bedroom เขาก็จะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อย ติดตั้งสุขภัณฑ์มาตรฐานมาให้เหมือนที่ห้องน้ำห้องอื่นเลยค่ะ อีกฝั่งของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนรองอีกสองห้อง ซึ่งขนาดของทั้งสองห้องเนี่ยจะใกล้เคียงกัน แต่เขาตกแต่งมาให้แตกต่างกันนะคะ ให้เราดูเรามาดูห้องแรกกันก่อนเลยค่ะสำหรับห้องแรกเนี่ยเขาจัดมาให้ดูเป็นฟังก์ชันของห้องทำงานหรือว่าห้องเล่นเกมนะคะ ตรงนี้เป็นไอเดียที่กำลังดีเลยค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีพื้นที่ให้เรานั่งทำงานค่อนข้างกว้าง มีมุมให้นั่งพักผ่อน หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่เก็บของก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะปรับเป็นห้องนอน พื้นที่ในห้องนี้เหมาะที่จะทำเป็นวางเตียงขนาดประมาณ สามจุดห้า ฟุตหรือเตียงเดี่ยว พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานอย่างตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องนอนรองห้องที่สองค่ะ ไอเดียการตกแต่งในห้องนี้เขาก็ทำมาเป็นห้องนอนให้ดูเลยนะคะ จะเห็นว่ามีพื้นที่กำลังดีในการจัดวางเป็นเตียงเดี่ยว ซึ่งการจัดของมาตัวอย่างเนี่ยเขาก็ทำมาให้ดูเป็นห้องสำหรับเด็กๆค่ะ ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะคะ ตกแต่งออกมาได้น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวโครงการธนาวิลเลจวงแหวนปิ่นเกล้านี่นะคะคุณผู้ชมเป็นโครงการที่เหมาะกับคนที่มองหาซื้อบ้านในงบประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท ในโซนที่ใกล้กับโซนราชพฤกษ์ พุทธมณฑล ศาลายา หรือว่ากาญจนาภิเษกบางใหญ่ค่ะ ซึ่งโซนที่พูดถึงนี่นะคะ ถ้าเป็นบ้านที่อยู่ติดถนนใหญ่ราคาก็ค่อนข้างสูงเกิน สิบ ล้านบาทไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตัวโครงการนี้ที่อยู่ขยับเข้ามาในซอยสำเร็จพัฒนา จึงสามารถที่จะซื้อบ้านในงบประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทได้ และตัวซอยสำเร็จพัฒนาเนี่ยนะคะ ก็จะมีเส้นทางลัดเลาะเพื่อจะเดินทางไปยังโซนต่างๆที่กล่าวไปเบื้องต้นเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวก และยังอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอกที่ใช้ในการเดินทางเข้าออกตัวเมืองได้ง่ายด้วยค่ะ สำหรับรูปแบบของตัวบ้านที่นี่นะคะ ก็จะเป็นบ้านแฝดที่เขามีจุดเด่นคือการออกแบบให้ได้บรรยากาศการอยู่อาศัยเหมือนบ้านเดี่ยว นั่นก็คือจะมีการแก้ไขปัญหาของตัวบ้านแฝดที่จะมีปัญหาตัวผนังติดกันทำให้ได้รับความไม่เป็นส่วนตัวนี่นะคะ ที่นี่จะดีไซน์ให้ตัวผนังของบ้านสองหลังไม่ติดกันให้ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น และใช้การก่อสร้างเป็นระบบ conventional หรือว่าเป็นก่ออิฐฉาบปูนและใช้เป็นอิฐมวลเบาซึ่งระยะเวลาในการอยู่อาศัยของตัวบ้านเนี่ยถ้าเราอยู่ไปนานๆก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันหลักๆ ซึ่งการใช้โครงสร้างแบบนี้เนี่ยก็จะรองรับในส่วนนี้ได้ค่ะ รวมไปถึงตัวบ้านนะคะก็จะรองรับการอยู่อาศัยทั้งคนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัวไปจนถึงครอบครัวขนาดกลาง สมาชิกในบ้าน สองถึงสี่ คนเนี่ยกำลังอยู่สบายเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุได้ด้วย เพราะว่ามีห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นล่างรองรับนั่นเองนะคะ และ Facility ของโครงการนี้ก็มีมาให้ครบฟังก์ชันหลักๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคาร Clubhouse ที่ใส่ฟังก์ชันของสระว่ายน้ำ พื้นที่ Co-working Space ห้องฟิตเนสมาให้ รวมไปถึงมีพื้นที่สวนหย่อมเป็นโซนกลางแจ้งไว้ให้เด็กๆวิ่งออกกำลังกาย มีสนามเด็กเล่นไว้ให้ รวมไปถึงมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างครบครันเลย ตั้งแต่การคัดกรองลูกบ้านด้วยระบบ Easy Pass มีกล้อง ซี ซี ที วี ภายในโครงการ และมีเจ้าหน้าที่รปภ.คอยรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่จุดหกเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลางอยู่ที่ สามสิบหก บาทต่อตารางวาต่อเดือน ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้สามารถ walk in เข้ามาชมได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าใครต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ห้า แปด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  และกด หนึ่ง ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการธนาวิลเลจวงแหวนปิ่นเกล้า ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมน่าอยู่ Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ home น่าอยู่ ดอท คอม และ Facebook Fanpage home น่าอยู่ ดอท เอฟ ซี เรามีอีกหนึ่งช่องทางการติดตามสามารถ search home น่าอยู่ได้ที่แอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ